อ่าสวัสดีครับอ่าท่านใดนะครับต้องการที่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่จะมาปลูกป่านะครับเนาะก็มาเลือกได้เลยครับเนาะงานอันไร่ละพันครับพี่น้อง เอฟ ซี ไร่ละพันเด้อจะเอาตีนเขาหรือหลังเขานะครับได้หมดบนเขาได้หมดจะเอาติดรำน้ำรำห้วย อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะ อ่าไปรีวิวนะให้ดูนะอ่านะคุยกันได้จะเอากี่ไร่เอาร้อยไร่สองร้อยไร่ก็ว่ามาโอนเงินมานะ อ่าพร้อมปลูกนะปลูกทุรงทุเรียนโอ้สวยครับปลูกยงปลูกยางได้การครับเออเข้าท่าปานเรือนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าปลูกได้หมด อ่าไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นปลูกยางทุลงโอ้ทุเรียนแห้งสวยครับเนาะพันระยะสั้นเข้าไปอีกเนี่ยปุ้ยนะครับเนาะ ปีหนึ่งเนี่ยโอ้ท่วมหัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ดินสวยดินดีนะอืมนะ ขุดสระเข้าไปในมึงเอ้ยนะครับรถไถไปดันเข้าไปอีกนี่นะ อ่าแล้วก็บอกว่าไปกำจัดวัชพืชนะครับพี่น้องนะ อ่าแล้วปลูกป่าไปด้วยนั่นนะอืมใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาเอาน้ำหาอะไรก็เอาหน่อยเท่านั้นเอาบางบางร้อยไร่นี่เป็นยังไง นะว่าอยากได้มองไหนก็บอกข่อยนะบอกได้ อืมก็จะไปรีวิวขายมืออื่นนั่นนะเด้อ นะไปรีวิวขายสิเอาจักไรจักไรก็บอกมา อ่าทักไลน์มาเด้อนะจ่ายสด ใครก่อนได้ก่อน อ่าจ่ายก่อนได้ก่อน มาทีหลัง มาก่อนได้ก่อนมาทีหลังได้ทีหลังเด้อนะจ่ายก็ได้ จ่ายแล้วก็จองคอยจะปักเขตปักแดนให้แบ่งให้เจ้าเองเด้อ <laughs> เอาจองหาอะไรบาทนี่อ้าวเอาเอาพี่รถสวัสดีครับนะ <laughs> พี่ปีกไก่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนฮะผมเอาห้าสิบไร่บ่เออเอาเอาเอาห้าสิบบ่ มันมีอยู่มังมังมังสองสามหมื่นไร่เนี่ยอยู่นี่นะสามหมื่นไร่เนี่ยบ่หลายดอกฟ้าวไดฟ้าวได อันนี้เจ็ดไร่ โอ
มีแต่คนสิปลูกป่าบ่บัดนี้
้ มีแต่ผู้จิปลูกป่าบัดนี้ อ่า มีแต่ผู้จิปลูกป่าเนาะเจ้าจิโครงการเพิ่นจิปลูกหยังก็แล้วแต่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาก็ว่าปลูกพืชการเกษตรคือการปลูกป่าได้
อ่า การปลูกป่าปลูกกล้วยปลูกทุลงทุเรียนก็คือการปลูกป่าเขาว่าพี่น้อง เอฟ ซี บ่ผิดบ่ผิดบ่ผิดนะ อ่าสั่งจองได้เด้อครับทักไลน์มาไลน์ละพันละพันเนี่ยครับนะ อ่าก็สามารถขุดสระขุดบ่อได้ครับเนาะ ก็เก็บน้ำได้นะครับนะเออนะครับนะ จะเอาติดแหล่งน้ำก็ได้บนเขาวิวสวยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทะเลหมอกด้วยนะตอนเช้ามานะ อ่า ไม่ได้นี่ก็ถือโอ้ยบ่ได้ถือว่าห้องว่าไห้เลยล่ะครับนะ เออบ่ได้เพราะอยากฮ้องอยากไห้แล้ว พี่น้อง เอฟ ซี ท่านละท่านเด้อนะ เออ คอยว่ายันกว่าฮอดที่อยู่พุ่นเด้บัดนี้ หมดแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งหนึ่งวันเลยนี่ครับรายละพันละพันนี่ แป๊บเดียวไม่ถึงวันเลยครับสองหมื่นสามหมื่น ขายได้ยังไง ขายได้เร็วจัง <laughs> เออ เออนะครับนะ โอ้มามาจากอเมริกาสองร้อยไร่ค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวยังทักไลน์เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ สิเอาแบบไรสิเอามองตีนเขาบอกคือ ทึ่งหลังเขานะมักแบบวิวกับหลังเขาก็ได้ บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยเป้าหมอกสวยนะครับเนาะ ภูทับเบิงทับเบิกนี่โอ้ยอย่ามาเทียบครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่ามาเทียบกับยาดอกครับนะคนละ feel นะครับนะอ่าคนละเรื่องเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม เขาก็ปลูกป่าแม่นบ่ล่ะบัดนี้ นะ ลงทุเรียนเข้าไปแล้วบัดนี้นำหวายน้ำขาวพร้อมแล้วบัดนี้ กล้วยเข้าไปน้ำบัดนี้ กล้วยพันธุ์พระเทพแน่บัดนี้ครับโครงการพระราชดำริเข้าไปอีกบัดนี้ อ่าขุดสระเข้าไปอีกบัดนี้ อ่าแทรกเตอร์ดันเข้าไปอีกบัดนี้อ่านะจองมาสั่งจองมานะเดี๋ยวจะไปรีวิวนะเนี่ยว่าเป็นการเป็นงานเลยนะนี่ นะ ขายหมดครับ ขายหมดพูดแล้วครับสารวัตรก็ขายไปจากซื้อก็ขายครับมาเบามา <laughs> ขายเบิดได้ก่อยนะ <laughs> เออจะหน่อยจ่ายค่างวดรถไถนี่ <laughs> เดือนธันวานี่นะเออวันที่ห้านี่นะเออนะสารวัตรไปจะได้ก็เอาเด้อขายครับ <laughs> เออขายบ่แพงดอกก็หมื่นห้า <laughs> หมื่นห้า ปลูกยางนี่ปลูก อ่าปลูกทุเรียนนี่โบ้ยครับ ปีเดียวท่วมหัวเลยล่ะครับนะ ท่วมหัวยืนมือเลยครับนะ ดินดี ดีกว่าอันผู้เล็กพวกนี้เด็กไฟอย่ามาเทียบครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอออย่ามาเทียบเลยครับนะ สวยทำเลดีทำเลทอง ไผบ่ได้นี่พ่อห้องพ่อไห้เลยล่ะครับนะ เออนะครับนะ ใครอยากได้ตรงไหนบอกมาครับผม ถ้าก็ว่าเป็นพี่น้องกันก็ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เป็นพี่น้องกันญาติห่างๆกันแม่นบ่ อืมพี่น้องคนละจังหวัดไปอยู่คนละพ่อละแม่ก็ว่าไปน่ะเนาะ <laughs> พี่น้องกันแม่นบ่เออแบ่งให้เพิ่นเฮ็ด อืมมันหลายก็เฮ็ดบ่หมดก็เฮ็ดบ่ไหวครับข่อยก็เนาะ ที่มัน สองหมื่น ไร่พุ่นแหม เออ ข้อยจองมาแล้ว อืมข้อยจองหมดน่ะนะบ่มีแฮงเฮ็ดครับ มันหลายโพดครัวบ่กุ้ม อืม เจ้าของเฮ็ดกันร้อยไร่แล้วครับ ครัวบ่กุ้มปันกันปันพี่ปันน้องไปเนาะ เออเฮาก็เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แม่นบ่ให้พี่ให้น้องเขาไปเฮ็ด นะ อืม นะครับเดี๋ยวข้อยจะมาเฮ็ดนำหลังบัดนั้นน่ะให้เจ้าเฮ็ดไปก่อน อ่าให้เจ้าเฮ็ดไปก่อนเด้อ <laughs> ให้เจ้าเฮ็ดไปก่อนเออนะพี่น้องกันญาติกันเนาะอืมช่างตั้มมาเป็นว่าเป็นพี่น้องเอาก็เอาหน่อยแต่บางพันไร่นี่เป็นอะไร อืมข่อยเฮ็ดบ่แตกข่อยเฮ็ดบ่กุ้มแหม <laughs> ข่อยป่วยข่อยสู้ <laughs> ข่อยบ่มีแฮงเฮ็ด อืมนะครับเสี่ยวจากไรครับ ปันกันปันไป เออได้เฮ็ดหยังก็ได้เบิดครับสร้างรีสงรีสอร์ทได้เบิดครับได้เบิด อืมเฮ็ดโรงหลอกโรงแรมได้เบิดครับนะ อืมแล้วแต่ไปเฮ็ดนะ อืมสร้างเป็นที่ท่องเที่ยวของก็ว่าแบบนี้เนาะอืมสร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านเนาะก็ว่าแบบนี้เนาะแม่นแล้ววะ เออนะ ความคิดดีเนาะ <laughs> การปลูกทุเรียนปลูกกล้วยปลูกหวายในป่าสงวนเนี่ยคือการปลูกป่าครับผมเนาะจากนักกฎหมายใหญ่ครับผม <laughs> จากนักกฎหมายใหญ่จากหัวนุนิมิต เออนะการปลูกพืชปลูกทุเรียนปลูกหวายปลูกกล้วยเนี่ยปู้นะครับคือการปลูกป่าครับผมเออเอาเอา เอาเขาก็หูจักได้ อยากได้มองไหนก็เลือกเอา พี่น้อง เอฟ ซี สิเอามองต่ำมองสูงสิเอาตีนผู้ตีนเขาก็ว่ามาเป็นหมื่นๆไร่ นะ เออเอาบ่ท่านซื้อบ่ท่านนี่ นะผมเอาจากสามร้อยเด้อครับเออเอาเอาเอามามามาเงินมา เออ ไปเอากับจองกับปักหลักปักเขตปักแดนปักแดนกันไว้เด้อบัดนี้เห็นบอกเขาปักหลัก ลักเสาปูนไว้ได้เขาพี่น้อง เอฟ ซี เป็นเขตเป็นแดนของไผของมันไหนบาทนี่ อ่าแบ่งกับปักหลักเนาะไว้เนาะแม่นบ่เขตไผเขตมันเด้ ไปจากไรจากไรกับเสือกวัดเลยแหล้วบาทนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อืมนะครับมันจะไปใส่เสียของเฮาทั้งหมดครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เอาแบ่งให้พี่น้องเฮาเนี่ยญาติกันนะครับเนาะพี่น้องกันเขาเฮ็ดบ่ไหวแล้วเมื่อย มันหลายโพดนะ อืมเฮ็ดบ่ไหวมันเมื่อยครับเนาะปั่นให้พี่น้องเฮ็ด เนาะ เออ แม่นบ่ล่ะ แล้วก็มาปลูกป่าน้ำกันอะไรบัดนี้ปลูกทุเรียนปลูกกล้วยนี่คือการปลูกป่าครับผม <laughs> ก็ช่วยกันกำจัดวัชพืชแล้วบัดนี้ เนาะ นะครับ <laughs> อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่วยกันปลูกป่าเลยบัดนี้กำจัดวัชพืชแล้วบัดนี้ นะเอารถแมคโครแหละมาขุดมาถางแล้วครับบัดนี้เออผ้าด้ามใหญ่ <laughs> เออ พร้าด้ามใหญ่เด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้ตัดธรรมดาแต่ขึ้นเหมือนฮากครับผม <laughs> เออ ทั้งรากทั้งโคนครับบ่ได้ตัดครับผม เออ เราไม่ตัดไม้ทำลายป่านะ อืม เราเอารากมันขึ้นเฉยๆนะครับ <laughs> ลงทางรากไงครับบ่ได้ตัดก็แม่นความมันอยู่บ่ได้ตัด มันขึ้นเหมือนฮากเนาะ มันกูบ่ได้เถียงมึง มันว่ามันบ่ได้ตัดตัดไม้เนาะ อ่า เอามันขึ้นเหมือนฮากเนาะ อืม นะบ่ได้ตัดเด้อ อ่า มันล้มแล้วมันขึ้นเหมือนฮากไหมครับ เขาบ่ได้ตัดไม้ครับ เขาบ่ได้แผ้วถาง อืม เขาบ่ได้แผ้วถางนะ เขาเอาเครื่องจักรนี่ เอาแมคโครนี่เขาไปล้มครับผม เขาเข้าใจผิดเองนะ เราเข้าใจผิดเอง คือการเอารถแมคโครนี่นะ เข้าไปล้มต้นไม้ขึ้น เขาบ่ได้ไปแผ้วถาง เออ เขาก็แม่นความเขาเลยเนาะ เขาเว้าผิด อืม นะ เออ ปลูกหยังก็ได้หมดครับพี่น้อง เอฟ ซี